สวัสดีครับ น้ำตาลูกผู้ชายแล้วฮะ เส้นทางฟุตบอลโลกครั้งนี้ของโรนัลโดนั้นได้จบลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะมีครั้งหน้าหรือเปล่านะฮะ แต่ด้วยสภาพร่างกายและอายุรวมถึงฟอร์มการเล่นนะครับ ต้องบอกว่าเป็นไปได้ยากมากๆจริงๆ เพราะเกมล่าสุดนะฮะ โรนัลโดจับบอลไปเพียงแค่ สิบ ครั้งเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งน้อยที่สุดในทีมน้อยกว่าริคาโด ออตากองหน้าที่ส่งลงมาเป็นตัวสำรองคนสุดท้ายอีกนะครับ แทนดิโอโก ดาโล แม้เส้นทางของโรนัลโดกับทีมชาติโปรตุเกสจะจบลงไปแล้วนะครับ แต่โรนัลโดก็ได้สถิติใหม่เข้ามาแทนนะครับ โดยหลังจบเกมนะฮะ สหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่านะครับ ประกาศอย่างเป็นทางการว่าคริสเตียโน โรนัลโดคือนักเตะที่ติดทีมชาติมากที่สุดในโลกแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ครองสถิติร่วมกับบาเดอร์อัลมูตาวานะฮะศูนย์หน้าทีมชาติคูเวตวัย สามสิบเจ็ด เช่นกันนะครับ ที่ยังค้าแข้งอยู่เหมือนกันและโรนัลโดนะครับยังเป็นผู้เล่นที่ทำประตูมากที่สุดในการเล่นทีมชาตินะฮะหากยึดตามสถิติที่ฟีฟ่ารับรอง โดยโรนัลโดนั้นซัดไปถึง หนึ่งร้อยสิบแปด ประตูเหนือกว่าอันดับสองอย่างอาลีดาอีตำนานของทีมชาติอิหร่านที่ทำไว้ทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้า ประตูนะครับและอีกหนึ่งสถิติเป็นของทีมชาติโมร็อกโกครับต้องบอกว่าเป็นทีมที่เล่นเกมรับได้ดีมากๆนะฮะจะพูดว่าม้ามืดก็ไม่ผิดนะครับในทัวร์นาเมนต์นี้กุนซือทีมชาติโมร็อกโกนะครับวาลิด เลกรากุยกลายเป็นโค้ชคนแรกในรอบ ห้าสิบหก ปีที่คุมทีมชาติน้อยที่สุดแต่สามารถพาทีมเข้าถึงรอบรองชนะเลิศฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายได้สำเร็จโอ้โหสุดยอดจริงๆเลกรากุยนั่นเพิ่งทำหน้าที่เป็นนัดที่ แปด เท่านั้นเองนะครับและเคยคุมสโมสรมาแค่ สาม สโมสรเท่านั้นเองต้องบอกว่าผมปันใจเชียร์โมร็อกโกแล้วครับโอ้โหมาถึงจุดนี้ก็ต้องเชียร์กันหน่อยนะครับนี่เพิ่งจะเสียเพียงแค่ประตูเดียวตลอด ห้า นัดในฟุตบอลโลกครั้งนี้นะฮะและถ้าพูดกันจริงๆนั้นยังไม่เคยโดนคู่แข่งยิงได้เลยนะครับเพราะประตูที่เสียนั้นเป็นประตูที่ทำเข้าประตูตัวเองนะครับของนายเยฟอาร์เกิร์ตนะฮะในรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายที่ชนะแคนาดามา สอง ประตูต่อหนึ่งเอาใจไปเต็มๆเลยครับควันหลงหลังเกมนะฮะก็จะเป็นฟาร์นันโดซานโตสนะครับโค้ชโปรตุเกสนะครับถึงข่าวทัวร์ลงบ้างแล้วนะครับในเมื่อผลมันไม่เป็นอย่างที่คาดคิดนะครับต้องโดนเป็นธรรมดาแล้วครับว่าทำไมถึงไม่ส่งคริสเตียโนโรนัลโดมาตั้งแต่ตอนแรกนะฮะซึ่งหลังเกมนะครับก็โดนสัมภาษณ์ว่าเสียใจหรือเปล่านะครับเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดหรือเปล่าซึ่งซานโตสตอบสัมภาษณ์ว่าไม่ผมไม่คิดอย่างนั้นไม่เสียใจเลยโรนัลโดเป็นยอดนักเตะผมให้เขาลงในช่วงเวลาที่จำเป็นดังนั้นไม่มีอะไรต้องเสียใจพรุ่งนี้เราจะบินกลับบ้านและจะหารือเรื่องอนาคตของผมกับท่านประธานก็ให้สัมภาษณ์เพียงสั้นๆเท่านั้นนะครับเกี่ยวกับการที่ไม่ได้ส่งโรนัลโดลงนะฮะภรรยาของโรนัลโดนะครับก็ออกมาตำหนิเหมือนกันนะครับว่าทำไมถึงไม่ส่งแฟนเขาลงตั้งแต่ต้นเกมนะครับส่งมาช่วงท้ายเกมก็ไม่ทันการแล้วครับก็เป็นความคิดต่อซานโตสนะฮะไปดูคู่อังกฤษบ้างนะครับโอกาสมาแล้วแต่ทำไม่ได้นะฮะแพ้ไปครับอังกฤษ แฮร์รี่เคนนะครับมีโอกาสที่จะยื้อชีวิตให้ทีมชาติอังกฤษแต่ก็ทำไม่สำเร็จครับทำให้ต้องยุติเส้นทางในฟุตบอลโลกครั้งนี้นะฮะไว้ที่รอบ แปด ทีมสุดท้ายเท่านั้นเอง ฝรั่งเศสนั้นได้ประตูนำไปก่อนนะครับจากลูกยิงไกลอย่างสวยจริงๆนะครับของทาชูอาเมนี่ตั้งแต่นาทีที่ สิบเจ็ด เลยนะครับครึ่งแรกก็จบลงด้วยสกอร์นี้นะครับก่อนที่จะมามันในครึ่งหลังฮะอังกฤษมาตีเสมอได้จากจุดโทษของแฮร์รี่เคนนะครับในนาทีที่ ห้าสิบสี่ และเป็นโอลิเวียชีรูยิงอีกแล้วครับโอ้โหทำสถิติขึ้นนำโดดๆอีกแล้วให้กับทีมชาติฝรั่งเศสนะครับโดยการโขกประตูให้แชมป์เก่าขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่งในนาทีที่ เจ็ดสิบแปด แต่ก็มาเสียจุดโทษให้อังกฤษอีกแค่ หก นาทีต่อมาเท่านั้นเองนะครับแต่เหมือนโชคไม่เข้าข้างครับแฮร์รี่เคนยิงไม่เข้าฮะเพื่อนๆจบไปด้วยสกอร์นี้แหละครับก็กลับบ้านครับโดยที่ทีมชาติฝรั่งเศสจะเข้าไปเจอกับม้ามืดประจำทัวร์นาเมนต์นี้ทีมชาติโมร็อกโก เมื่อคืนนี่พลพรรคปีศาจแดงของเรานี่ <laughs> ตกรอบกันหลายคนเลยทีเดียวนะครับสรุปเลยตอนนี้เนี่ยสมาชิกผีแดงของเราเหลือแค่สองคนเท่านั้นเองนะครับคือราฟาเอลวารานจากฝรั่งเศสนะครับแล้วก็ริชาร์ดมาร์ติเนสนะฮะจากอาร์เจนตินาเท่านั้นเองนะครับนัดหน้าก็ติดตามชมกันต่อไปนะครับว่าพลพรรคปีศาจแดงของเราจะผ่านเข้ารอบต่อไปได้หรือไม่นะครับและจะเอาแชมป์โลกมาฝากสโมสรได้หรือเปล่าแล้วเจอกันใหม่หน้าจอนะครับ สวัสดีครับ